สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ครับผมนะครับ นี่อยู่กับเจ้านางฟ้าครับผมนะครับ อันนี้ก็วันที่2แล้ว กับหน้างาน3 ล้านคิวเรา โอ้ นิ่งนองอยู่นู่น นะครับก็ บางทีมงานก็เริ่มงานแล้วครับผมนะครับ กับทีมงานเสียภพ มีรถกี่คันเนาะโอ้ทำไมย้อนแสงเหลือเกิน1 2 3 4 5 6อันนี้แมคโครนะครับนี่อาจจะย้อนแสงนิดนึงนะครับนี่ อันนี้สมิธโม ครับ130นี่ ครับอยู่กับ ทีมงานครับทีมงาน ครับอันนี้นะชื่ออะไรครับนี่ชื่ออะไรครับนี่ <laughs> อันนี้พ่อครัวครับพ่อครัว นี่จอดคู่กันครับอันนี้ทีมงานเสียนัทไหมใช่ไหมอ๋อทีมงานเสียนัทครับ140สองคันโอ้อย่างสวยเลยครับเนี่ย บรรยากาศ ที่ของเราก็ทางนี้ครับ เมื่อวานผมก็ได้อยู่35เที่ยว นะครับ โอเคก็เริ่มจะ เข้าไม้เข้ามือนะครับ ทีมงาน อาจจะมืดหน่อยนะเพราะว่าย้อนแสง นะครับ ทีมงาน มองเห็นไหมเนาะนี่ นี่ทีมงาน วิ่งแล้ว โอ้ย ไอ้นุ่นจออะไรอยู่คนเดียวตั้งไกลเลยนี่เนาะ สังเกตดูแล้วว่าแถวนี้มีแต่ไอ้หลงนะครับ ล็อกกี้น่าจะมีคันเดียวละมั้งนี่ใช่ไหม ล็อกกี้มีวิ่งคันเดียวมั้งนี่เนาะ มีนางฟ้าคันเดียวที่วิ่งครับงานนั้นก็มีแต่ไอ้หลง นะครับ ล็อกกี้24ก็ ค่อยๆ ปรับจูนไปด้วยครับ ก็จะเริ่มเข้าไม้เข้ามือนิดนึงแล้วตอนนี้นะครับ คนไม่เคยขับนะครับเลย เริ่มขยับแล้ว เอาโอเคครับเดี๋ยวคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ครับฝากติดตามโอ๋ดั้มซิ่งครับผมนะครับ เอาวันนี้ก็เอาสั้นๆไปก่อนนะครับเดี๋ยวมีเวลาก็จะถ่ายให้ดู นะครับบรรยากาศยามเช้าๆกับหน้างาน3 ล้านคิวเราครับผม ครับสวัสดีครับผม